สวัสดีนะคะแอดมินกลับมาแล้วนะคะ หลังจากหายไปหลายวันค่ะ พอดีไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แค่เสียงอาจจะยังไม่กลับมาปกติค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จากต้นคลิปค่ะ วันนี้แอดมินจะพูดถึงการเลือกตั้งซ่อมสสระยองนะคะ เขตเลือกตั้งที่สามค่ะ ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่อำเภอแกลง และก็อำเภอเขาชะเมานะคะ จะเกิดขึ้นแทนที่ตำแหน่งที่ว่างค่ะ การเลือกตั้งซ่อมเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่สิบกันยายนนี้นะคะ ช่วงนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ก็ถือว่าชีพจรรองเท้านะคะ ลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงช่วยหมายเลขหนึ่งค่ะ คือคุณโยนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์นะคะ ซึ่งประวัติส่วนตัวของคุณโยเนี่ยท่านจบระดับปริญญาตรีนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะการบัญชีการจัดการนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยนะคะ งานด้านการเมืองเนี่ยคุณโยนะคะ ท่านเริ่มนะคะ เข้ามาทำงานกับพรรคอนาคตใหม่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอนาคตใหม่เลยนะคะ จนกระทั่งมาถึงพรรคก้าวไกลค่ะ แล้วก็อยู่เบื้องหลังนะคะ คอยช่วยเหลือผู้สมัครสสจังหวัดระยองค่ะ รวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของนางสาวเบญจาแสงจันทร์ค่ะ สสปาร์ตี้ลิสต์นะคะ ของพรรคก้าวไกลค่ะ การเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกวาดที่นั่งสสเนี่ยอย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะ ในภาคตะวันออกนะคะ โดยเฉพาะระยองเราจองนะคะ ส้มยกจังหวัดห้าเขตค่ะ จนกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะคะ ของประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเมื่อการละครเนี่ยเข้ามาสิงการเมืองค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ สถานการณ์พลิกผันค่ะก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ จากสัญญาของพรรคการเมืองว่าจะปิดสวิตช์สวนะคะ กลายเป็นทุกองคาพยพเนี่ยช่วยกันปิดสวิตช์ก้าวไกลแทนค่ะ ถ้าเราเนี่ยไม่ไว้ใจครม.ใหม่นะคะ ก็ต้องเลือกตั้งค่ะ พรรคก้าวไกลนะคะ เข้าไปเป็นฝ่ายค้านนะคะ ตรงไปตรงมาตรวจสอบทุกคนแบบไม่เกรงใจใครนะคะ รวมถึงตรวจสอบกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังค่ะ และผู้ที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังทุกคนนะคะ ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจงอย่าคิดว่าก้าวไกลคะแนนนำคู่แข่งนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องไปเลือกตั้งแล้วนะคะ ถ้าคิดแบบนั้นอาจจะแพ้ได้ค่ะ ใครมีลูกหลานมีเพื่อนที่เรียนอยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ช่วยกันบอกกล่าวนะคะ บอกต่อกันให้มาช่วยกันเลือกตั้งให้ถล่มทลายเลยนะคะ วันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้ขอบ แม่สวัสดี โอ้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่เป็นไร สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับแม่ มากอดกันหน่อยไหมล่ะ ยายถ่ายรูปยายถ่ายรูปมา ไม่เป็นไรนะยายไม่เป็นไรครับ จับไม้จับมือกันเดี๋ยวขอให้พลัง ขอให้พลังคืน ไม่เป็นไรเลยเอาได้ได้ไม่เป็นไรเลยผมยังแข็งแรง ยังหนุ่มยังแน่นทำงานได้อีกนานไม่ต้องกลัวนะ ซับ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  ซับน้ำซับน้ำตาไว้เลยสุขภาพแข็งแรงนะครับ โอ้ครับ ยาย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ส่งส่งพลังให้ส่งพลังให้ รอส่งพลังให้รอดูรอรอวันผมชนะอีกรอบ อ๋อผมก็รักคุณครับ ในในเมื่อระยองมีทั้งทะเลมีทั้งเขาแล้วมีเราด้วยได้ปะ ทะเลยังมีคลื่นถ้าจะให้สดชื่นต้องมีก้าวไกลนะเนี่ย อันนี้มุกของต้นกล้าต้นกล้าสอนมา ปกติผมก่อนจะนิ่งก็เคยกิ๊กมาก่อนอยู่เหมือนกัน เหตุผลที่สองครับพี่น้อง ไม่ใช่แค่ในระดับพรรคที่บอกแล้วว่าพรรคก้าวไกลนำคู่แข่งมาสิบเท่าดูแลปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมคราวนี้จะชนะไม่ให้เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียว ในระดับจังหวัดก็มีความสำคัญเช่นกันเพราะในระดับจังหวัดที่ระยองห้าคนห้าเขตพรรคก้าวไกลชนะมันทั้งห้าคนห้าเขต คราวนี้เขตหนึ่งก็ของก้าวไกลเขตสองก็ของก้าวไกลเขตสี่ก็ของก้าวไกลเขตห้าก็ของก้าวไกลงั้นบอกผมหน่อยสิว่าเขตสามจะของพรรคอะไรครับ เขตสามของพรรคอะไรครับ เขตสามของพรรคอะไร สุดยอดมากๆที่เงินมีเงินมีทองใช้ อันนี้คือสี่เหตุผลและนโยบายสำคัญแอปเปิลครับผมครับ โอ้ยพี่พี่อะไรเนี่ย พอชูไปแล้วก็คิดว่าแอปเปิลเฉยๆนะครับไม่มีนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้น โอ้โหคนระยอง นี่ผมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณ ผมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณคุณสร้างสรรค์เกินไปแล้ว
ตัวอย่างการปราศัยนะคะที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะคะคุณพิธาเนี่ยได้กล่าวนะคะว่าทำไมต้องก้าวไกลยกจังหวัดนะคะเพราะว่านโยบายสี่สอค่ะซึ่งประกอบด้วยนะคะหนึ่งสาธารณสุขค่ะเราจะทราบนะคะว่าจำนวนแพทย์เนี่ยน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประเทศไทยถึงสิบเท่านะคะและสอที่สองค่ะสวัสดิการค่ะที่มีการลดค่าเบี้ยยังชีพของคนชรานะคะรวมถึงสอที่สามนะคะสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อนๆคงจะเห็นน้ำมันรั่วที่ผ่านมานะคะพรรคก้าวไกลเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบมาตลอดนะคะรวมถึงสอที่สี่ค่ะสร้างสรรค์และเศรษฐกิจนะคะฉะนั้นจึงจำเป็นค่ะต้องเลือกคุณโยพงศธรนะคะเพื่อให้ก้าวไกลเนี่ยยกจังหวัดค่ะและที่สำคัญเนี่ยเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกค่ะปักหมุดหมายสำคัญทางการเมืองประชาธิปไตยนะคะที่จะส่งผลต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะที่จะต้องมีมากกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงแน่นอนนะคะวันที่สิบกันยายนนี้ต้องออกไปนะคะเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายค่ะระยองจองแล้วนะคะส้มทั้งจังหวัดค่ะเตรียมพบกับนะคะทัพใหญ่ก้าวไกลปราศัยโค้งสุดท้ายนะคะก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งซ่อมค่ะเลือกตั้งซ่อมนะคะเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งส้มค่ะเพื่อยืนยันว่าประชาชนเนี่ยต้องการการเมืองแบบก้าวไกลค่ะตรงไปตรงมารักษาคำพูดปักธงชัยก้าวไกลระยองนะคะพบกันที่ตลาดคลองถมค่ะอำเภอแกลงจังหวัดระยองวันศุกร์ที่แปดกันยายนนี้นะคะเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ค่ะหรือว่า ห้าโมงครึ่งนะคะ เลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งส้มรวมพลตัวตึงพรรคก้าวไกลปราศัยเลยนะคะมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะคุณเบญจาแสงจันทร์นะคะคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรค่ะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะคุณรังสิมันต์โรมค่ะ เลือกการเมืองดีนะคะเลือกให้เสียงประชาชนเนี่ยมีความหมายค่ะเลือกเพื่อยืนยันว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดนะคะสิบกันยายนค่ะกาโยพงศธรเบอร์หนึ่งนะคะกาก้าวไกลค่ะเพื่อยืนยันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนค่ะ